สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานซ่อมนะครับ วันนี้เป็นแอร์ MITSUBISHI ครับ เป็น MITSUBISHI Mr.SLIM นะครับ เป็นรุ่น MSY KY 09VF นะครับ ก็วันก่อนนะครับ ผมได้มาถอดรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือปัญหาอยู่ที่มดนะครับ มดข้าวนะครับ มดข้าวข้างในนะครับ เต็มบอร์ดเลยนะฮะ ผมก็ได้ถอดบอร์ดไปนะ ตอนนี้ถอดบอร์ดไปเช็คไปล้างแล้วนะครับ ก็จะเอามาลองประกอบใหม่นะครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็วันก่อนนี่มดเต็มเลยนะครับ แล้วมากลางคืนด้วยนะครับ อันนี้ดูซากมันนะครับ เต็มเลยนะครับ ก็มีทั้งบอร์ดนอกบอร์ดในนะครับ เป็นไปหมดเลยนะครับ บอร์ดนอกก็เป็นบอร์ดในก็เป็นนะครับ นะครับ เต็มเป็นซากของมันนะครับ ก็วันก่อนน่าจะลูกค้าน่าจะเอายาฉีดมดมาฉีดนะครับ มีทั้งจิ้งจกด้วยจิ้งจกไปละ เดี๋ยวผมจะประกอบบอร์ดเข้าที่เดิมนะครับ นะครับ ก็คือหลายท่านถามว่าทำไมบางครั้งผมไม่ใช้หางปลานะครับ นี่ครับถ้าเป็นมิตซูนะครับ เขาจะมีช่องสำหรับเสียบสายอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เอาสายไว้ข้างบนนะครับ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ครับ เสียบไว้ข้างล่างนะฮะ นะครับเขาจะเสียบไว้ตรงข้างล่างนะ ใครจะใส่หางปลาก็ได้นะ จะลองเทสนะครับ แต่สายยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเครื่องข้างบนนะครับ จิ้งจกก็เตรียมพร้อมอยู่นี่แหละ โอเคครับ น่าจะได้นะฮะ เปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟก็ปกตินะครับ เดี๋ยวก็รอสักครู่ มาดูข้างนอกนะครับ น่าจะหน่วงไว้สักครู่นะครับ ไฟติดนะครับ ไฟ LED ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ไฟติดเนี่ย เริ่มทำงานแล้วนะครับ ได้ยินเสียงคอมนะครับ คอมทำงานอยู่ครับ หลอดข้างบนยังติดอยู่นะครับ ก็ไฟของไอ้พัดลมก็สปีดช้าอยู่นะครับ ลองดูสักครู่นะครับ คืออาการเดิมๆเขาก็คือ ถ้าเขาเริ่มสปีดนะครับ เครื่องเขาจะดับไปนะครับ แล้วไฟ LED ข้างบนกระพริบนะครับ ที่คอยล์เย็นนะครับ นี่ครับ จังหวะสปีดนี่แหละครับ ปกติจะดับนะครับ สปีดสักครู่ก็จะดับนะครับ ตอนนี้ไฟ LED ยังติดอยู่นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผ่านไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลวมหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ประกอบนะครับ ลองดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ดูสักครู่นะครับ มีติดขัดอะไรไหมนะ ผ่านไม่ผ่านนะครับ นี้ค่อนข้างหลวมนะครับ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูกันครับ เสียงคอมเพรสเซอร์ยังทำงานอยู่ปกติดีอยู่นะครับ ตัดไปแล้วครับ อันนี้คือตัดไปแล้ว ครับ ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ นี่ครับ ไฟจะกระพริบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 4 5 16 7 8 17 ครั้งนะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมได้ เช็คระดับน้ำยานะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 135 นะครับ ก็จากอาการกระพริบนะครับ บอกว่าน้ำยาขาด ก็เลย 130 ช่วงนี้ก็ ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับ ว่าจะตัดไปอีกไหมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้น้ำยา อยู่ที่ 130 นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้เขาสปีดสูงก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาจจะเป็นเซ็นเซอร์ผิดปกติเองหรือเปล่า เริ่มเปิดเครื่องใหม่แล้วนะครับ เมื่อสักครู่มันตัดนะครับ ตัวนี้ไฟเห็นไหมครับ ไฟ LED ตัวนี้ จะกระพริบ 17 ครั้งเหมือนข้างบนเลยนะครับ เหมือนคอยล์เย็นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง คือลักษณะ 17 ครั้งเนี่ยครับเขาบอกว่า น้ำยาขาดนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำยาเข้าไปนิดนึงนะครับ ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ จะตัดหรือไม่ตัดนะครับ เพราะว่าน้ำยาจะเช็คไว้ขณะวิ่งนะครับ มันจะได้ประมาณ 125 นะครับ เติมเข้าไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้คอมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้จะดูว่า เราเติมน้ำยาเพิ่มแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เรายังจะตัดเหมือนเดิมไหมนะครับ หรือว่าเป็นเพราะว่า เซ็นเซอร์เขามีปัญหานะครับ ส่วนรอยรั่วเดี๋ยวค่อย มาแก้ไขกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการ รั่วซึมนะครับ ไม่รั่วไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเติมน้ำยาเพิ่มแล้ว กระพริบ17ครั้งนะครับ มันจะหายไหมนะครับ ตอนนี้เติมยาเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า speed เขาจะ speed แล้วเขาจะดับไหมนะครับ คือปกติเขาเริ่ม speed เขาก็จะดับเลยนะครับ อาการก็คือ ประมาณนี้นะครับ แต่คือ ก่อนหน้าเนี่ยมดมันเต็มเนี่ยนะครับ แต่ว่า มาดูอาการแล้วนะครับ เช็คดู error code นะครับก็เขาบอกว่าน้ำยาขาดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องไล่ตาม error code นะครับ ฟ้องอันไหนก็ทำตามนั้นนะครับ ตอนนี้ฟังเป็น speed สูงแล้วนะครับ แต่เครื่องยังไม่ตัดนะครับ แต่มาดูระดับน้ำยานะครับ ผมเติมเข้าไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ140นะครับ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับ ก็ ตอนที่ตัด ยังไม่ได้เติมนะครับ ก็อยู่ประมาณ125นะ พอตัดไปนะครับ ตอนนี้เติมเพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะหลงทางนะครับนึกว่ามีปัญหาที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าทำงานได้ไม่ได้นะฮะ เติมน้ำยาเพิ่ม ถ้าเกิดเติมน้ำยาเพิ่มแล้วเครื่องทำงานปกติ เดี๋ยวก็จะไปดูจุดรั่วนะครับ หาจุดรั่วนะฮะ อาจจะมีจุดซึม ส่วนมากแอร์ใหม่ๆแบบนี้นะครับ อาจจะรั่วตรงหัวแฟร์นะครับ ครับตอนนี้ speed สูงแล้วยังไม่ตัดนะครับ ก็มาประมาณ2 นาที3 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับ ปกติจะตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ความร้อนเริ่มมาหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ เสียงคอมเพรสเซอร์ speed สูงนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปดูข้างในนะครับ วันนี้จะลำบากหน่อยนะครับทำงานคนเดียวนะครับ ด้านในก็ปกติอยู่นะครับ ต้องเปิดหน้าต่างนะครับ วันนี้กดรีโมทนะ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ บางทีเราอาจจะหลงทางนะครับ เพราะตอนนี้เช็คตาม Error Code นะครับ ตัวนี้ 17 ครั้งนะครับ บอกว่าน้ำยาระบบน้ำยามีปัญหานะครับน้ำยาขาดนะครับ ลองเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวดูข้างในครับ ด้านในเย็นแล้วนะฮะ ข้างในเย็นแล้วนะครับ มีความเย็นแล้ว ก็มาดูตรง เซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ ไม่มีนะฮะ ก็เย็นปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูสักครู่ เปิดมา 15 นาทีนะครับ ประมาณ 15 นาทีแล้ว ก็ ท่อทาง ท่อไฮและท่อโลนะครับ ก็คือเย็นทั้งคู่นะครับ ตอนนี้น้ำหยดละ ก็ข้างในเย็นแล้วนะครับ ก็ น้ำยาก็อ่านได้ประมาณ140นะครับ ประมาณ 140 แต่เครื่องก็ยังไม่ตัดนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่าง Error Code แจ้งนะครับ ก็คือน้ำยาขาดนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ทำการปิดเครื่องนะครับบล็อกน้ำยานะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ จะหารอยรั่วนะครับ อาจจะมีตรงแฟร์ตรงอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะ เช็ครอยรั่วนะฮะ บานแฟร์ใหม่นะครับ แล้วก็ เติมน้ำยาเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงครับ ให้เต็มระบบนะครับ น่าจะปิดงานได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผม จะทำการบล็อกน้ำยาก่อนนะครับ วันนี้ทำงานคนเดียวนะครับ มาซ่อมคนเดียวนะครับ วันนี้ไม่มี คนมาช่วยปิดเปิดให้เครื่องให้นะครับ ก็ต้องใช้รีโมทปิดนะครับ ต้องเปิดประตูหน้าต่าง ไว้นะฮะ พอน้ำยาได้ก็จะรีบมาปิด ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ น่าจะเจอจุดเสียแล้วนะครับ ก็คือ น้ำยาขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง หารอยรั่วก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ลองดูนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ หารอยรั่วซึมนะครับ หารอยจุดต่อแฟร์นะครับ ตอนนี้ก็จะ ปิดน้ำยานะครับ ปิดด้านไฮก่อนนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ ต้องรีบนะครับ พอเลขศูนย์เราก็จะปิดนะ ปิดแล้ว ปิดแล้วครับ ปิดระบบแล้ว แต่คือว่าคอมเพรสเซอร์เขาหยุดแล้วนะครับ แต่ก็คือพัดลมก็จะหมุนต่ออีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ปิดระบบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตรวจดู รอยรั่วนะฮะ กรณีนี้ก็คือ เราต้อง เช็คดูแฟร์ดูอะไรแล้วก็จะต้องมาแว็กข้ามใหม่นะครับ ลองมาดูหัวนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ หัวแฟร์นะครับ ก็ น่าจะปกตินะครับ ต้องตรวจใช้ตัวช่วยนะครับ กรณีนี้เนี่ยต้องใช้ประแจเลื่อนอีกตัวนึงครับมาจับ ตัวนี้มันจะบุบนะครับ เพราะมันแน่นนะครับ จะบานแฟร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในนะฮะ จะมีเสียงอะไร ข้างใน เกิดอะไรขึ้นนะครับ มีควันขึ้นนะครับ ข้างในนี่ น้ำยารั่วในระบบนะ ตรงท่อนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปหาแล้วนะครับ จุดรั่วนะครับ รั่วตรงจุดนี้เองนะครับ ผมจะปิดเบรกเกอร์กันนะครับ ยกเครื่องลงด้านล่างนะครับ ให้มันดูกันชัดๆนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ควันขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ทำไมน้ำยาถึงหายนะครับ ไขเฉลยคำตอบแล้ว ยามันรั่วตรงนี้นะครับ นี่ครับ น้ำยารั่วตรงท่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือสาเหตุนะครับที่ว่าน้ำยาหายครับ น้ำยาหายครับ ยารั่วครับ อยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวผมก็ ทำการปล่อยน้ำยาทิ้งนะครับแล้วก็จะ แวกออกนิดนึงนะครับแล้วก็เชื่อมแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ แล้วตอนนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยนะครับเมื่อสักครู่ไม่ได้กด วิดีโอนะครับถ่ายนะครับ ก็รั่วตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออภัยนะครับ กำลังทำงานนะครับลืมกด ถ่ายนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมันจะ ต่อกับอลูมิเนียมใกล้ๆนี่นะครับ ก็เลยต้องใช้ความรวดเร็วในการถ่ายนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นคำเตือนนะครับ เขาบอกว่าอลูมิเนียมมันจุดหลอมละลายมันต่ำนะครับ ก็โปรดระวังไม่ให้เปลวไฟไปโดนท่ออลูมิเนียมนะครับเพราะว่าทองแดงนี่ 1,000 กับ 85 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอลูมิเนียมก็660นะครับ จุดหลอมละลายนะครับ ตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้จะอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ เดี๋ยวต้องเทสดูนะครับ ตอนนี้ก็จะยก ติดตั้งนะครับ ไม่รู้จะรับแรงสั่นได้ไหมนะครับ นี้ไว้ข้ามก่อนนะครับ ก็จะไว้สัก30 นาที ตอนนี้ จะเติมน้ำยานะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ชั่งน้ำยามานะครับ น่าจะอ่านแรงดันเอานะครับ อ่านแรงดันวัดกระแสเอานะครับ ให้เครื่องรันแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาปรับ น้ำยานิดนึง ก็มาดู จุดรั่วเดิมนะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับแห้งสนิทฮะ ทำงานปกติแล้วนะด้านในเย็นแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็จะปิดก่อนนะครับ ปิดแล้วจะประกอบก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องถอดสายไฟนะ ร้อยนะครับ เปิดอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้กระแสอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ ก็เนมเพจก็กระแส สูงสุด 4.5 ด้านน้ำยาก็อยู่ที่ประมาณ 140 นะ สปีดสูงนะครับ ก็น่าจะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ขยับขึ้นนิดนึง 140 นี่ก็ร้อนนะด้านหน้า เดี๋ยวมาวัด ความร้อนด้านหน้าด้านหลังนะครับ 36 นะครับ ด้านหน้า 36 เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลัง 33 32 ด้านหลัง 32 ด้านหน้า 37 37 นะครับ 37 32 ก็อยู่ที่ประมาณ 5 นะ 40 ครับ 41 41 นะครับ 43 44 แล้วครับ 44 ด้านหลัง 32 นะครับ ด้านหน้า 44 นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานปกตินะครับ ด้านนอกนะครับ ก็ระดับน้ำยาอยู่ที่ 140 นะครับ ก็คงจะพอขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขอวัดกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระแสเดี๋ยวนี้ก็จะเหลืออยู่ 4 กว่าๆนะครับ น่าจะ speed สูงแล้วนะครับ 4 แอมป์กว่าๆนะครับ อาจจะเลยนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น speed สูงนะครับ ก็ คลิปนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ซ่อมแอร์ Mitsubishi นะครับ Mr.SLIM นะครับ อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ MUY KY09V นะครับ 9000 BQ นะครับ อาการก็คือเปิดสักครู่แล้วตัดนะครับ ไฟกระพริบ 17 ครั้งนะครับ สาเหตุคือน้ำยาขาดนะครับ มันรั่วนะครับ ก็ถึงมาเช็ครั่วนะครับ ก็อาการรั่วอยู่ที่ท่อ ใกล้ๆกับ คอยล์ร้อนนะครับ เชื่อมต่อกันระหว่างอลูมิเนียมกับทองแดงนะครับ ก็เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็วันนี้ ปิดงานเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำยาใหม่นะครับ แวคคัมใหม่นะครับ เชื่อมอุดรั่วนะฮะ ก็ตอนนี้ทำงานปกติแล้ว ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกด เตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคนทำคลิปนะครับ ทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ